สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ถือว่าเป็นไฟต์ที่หลายๆคนต่างให้ความสนใจและจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับไฟต์คืนสังเวียนครั้งแรกในรอบ 2 ปีของยอดมวยในตำนาน อย่าง Manny Pacquiao ที่จะโคจรมาเจอกับ Yordenis Ugas เจ้าของตำแหน่งซูเปอร์แชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทของ WBA ในวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหานี้ เพราะนอกจากนี้จะเป็นไฟต์สำคัญในเส้นทางอาชีพของนักชกวัย 42 ปีคนนี้แล้ว มันยังถือเป็นหมุดหมายสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์วงการมวยสากลของฟิลิปปินส์ที่ย้อนกลับไปตั้งแต่ทศวรรษ 1890 เลยด้วย สำหรับจุดเริ่มต้นของกีฬามวยสากลบนหมู่เกาะฟิลิปปินส์นั้น มาจากเหล่าทหารชาวอเมริกันที่ใช้กีฬาชนิดนี้เป็นเครื่องมือสานสัมพันธ์กับชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งเมื่อวันเวลาผ่านไป มวยสากลค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในวัฒนธรรมของชาวปินอย ก่อนจะมาถึงจุดที่ได้รับความนิยมถึงขีดสุด เมื่อ Pancho Villa คว้าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทมาครองในปี 1923 โดยตลอดระยะเวลานับร้อยปีที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์มีแชมป์โลกไปแล้วทั้งสิ้นมากถึง 44 คนเลยทีเดียว และแน่นอนครับว่าคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับบรรดายอดมวยชาวฟิลิปปินส์ผู้สร้างชื่อเสียงและผลงานอันยอดเยี่ยมให้ชาวโลกได้รู้จักกับ 10 อันดับนักมวยสากลชาวฟิลิปปินส์ผู้สร้างชื่อไปทั่วโลก อันดับ 10 ลิตเติ้ลดาโด ลิตเติ้ลดาโดมีชื่อเสียงอย่างมากระหว่างขึ้นชกในพิกัดฟลายเวทและแบนตัมเวท โดยตลอดเส้นทางอาชีพกว่า 7 ปีของเขา ลิตเติ้ลดาโดได้รับการยกย่องจากนิตยสารเดอะริงให้เป็นหนึ่งในนักมวยรุ่นฟลายเวทระดับแนวหน้าของโลก ซึ่งตัวเขาก็มีผลงานเคยคว้าแชมป์โลกของรัฐแคลิฟอร์เนียมาครอง ทั้งในพิกัดฟลายเวทและแบนตัมเวท แถมมีแผนการจะคว้าแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทมาครอง เพื่อสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนที่ 2 ที่ได้ครองแชมป์โลก 3 รุ่นในเวลาเดียวกัน ต่อจากเฮนรี่อาร์มสตรอง ทว่าสุดท้ายแผนการดังกล่าวก็มีอันต้องล่มลงไปอย่างน่าเสียดาย อันดับ 9 ดอนนี่ เนียเตส ถึงแม้ว่าจะมีผลงานชิ้นเอก อย่างการเป็นชาวฟิลิปปินส์คนที่ 3 ที่ได้ครองแชมป์โลกมากถึง 4 รุ่น ต่อจาก Manny Pacquiao และโนนิโต โดเน ทว่าชื่อเสียงและความโด่งดังของดอนนี่ เนียเตสกลับห่างชั้นกับ 2 คนข้างต้นหลายเท่าเลย สืบเนื่องมาจากการที่เนียเตสไม่ค่อยได้มีโอกาสเปิดศึกซูเปอร์ไฟท์กับบรรดามวยดังคนอื่นๆนั่นเอง โดยคู่ชกบางคนของเขาก็เลยจุดพีคของตัวเองมาแล้ว ขณะที่บางไฟท์เนียเตสก็ยังทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ ขาดจุดเด่นและความหวือหวาในการสร้างฐานแฟนคลับของตัวเอง ตลอดเส้นทางอาชีพกว่า 18 ปีที่ผ่านมา เนียเตสเคยครองแชมป์โลกมาแล้วในพิกัดมินิมัมเวท ไลท์ฟลายเวท ฟลายเวท และซูเปอร์ฟลายเวท โดยคู่ชกดังๆที่เนียเตสเคยชนะมาแล้วก็ได้แก่ คาซิโตะ อิโอกะ ฮวนคาร์ลอส เลเวโก พรสวรรค์ปอประมุข และเอ็ดการ์ โซซา อันดับ 8 เบน วิลฟอร์ เบน วิลฟอร์เป็นนักมวยการ์ดซ้ายที่ขึ้นชื่อมากเรื่องพลังหมัดอันรุนแรง โดยเขาเริ่ม turn pro ชกมวยสากลตั้งแต่อายุ 15 ปี และแขวนนวมในตอนที่มีอายุได้เพียงแค่ 25 ปีเท่านั้น สำหรับสไตล์การชกที่เป็นเอกลักษณ์ของวิลฟอร์ ก็คือการใช้จุดแข็งเรื่องคางหินของตัวเอง เดินบทกดดันคู่ชก จนกว่าคู่ชกคนนั้นจะต้านทานไม่ไหว และยอมศิโรราบแต่โดยดี ซึ่งหลังจาก turn pro ได้ 4 ปี วิลฟอร์ก็ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เกาะฮาวาย เพื่อให้ชื่อเสียงของตัวเองไปถึงหูแฟนมวยที่สหรัฐอเมริกามากขึ้นนั่นเอง ปรากฏว่าแผนการของวิลฟอร์ในการเปิดตลาดที่สหรัฐอเมริกาได้ผลจริงๆ ทำให้เขาได้ขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA กับอัลเฟรโด เมอร์คาโดในปี 1973 ซึ่งวิลฟอร์ก็สามารถเอาชนะคะแนนเมอร์คาโดพร้อมคว้าแชมป์โลกของ WBA มาครองได้สำเร็จ เพียงเพื่อจะแพ้คะแนนเสียเข็มขัดให้คุนิอากิชิบาตะอย่างรวดเร็วในปีต่อมา แต่วิลฟอร์ก็ไม่ยอมแพ้ ตามไปล้างแค้นด้วยการน็อกเอาท์ชิบาตะในยกแรก พร้อมคว้าแชมป์กลับมาครองเป็นสมัยที่ 2 ทันที โดยคราวนี้วิลฟอร์สามารถครองแชมป์ได้นานถึง 3 ปี ก่อนจะแพ้คะแนนเสียเข็มขัดให้แซมมวลเซเรโนในไฟต์ภาค 2 ของพวกเขาเมื่อปี 1976 ซึ่งถือเป็นไฟต์สุดท้ายของวิลฟอร์ในฐานะนักมวยสากลอาชีพพอดีด้วย อันดับ 7 ลุยซิโต เอสปิโนซา หากพูดถึงนักชกระดับซูเปอร์สตาร์ของฟิลิปปินส์ในยุค 1990 ยังไงชื่อแรกๆที่หลุดโผล่เข้ามา ก็จะต้องมีชื่อของลุยซิโต เอสปิโนซาอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน โดยเอสปิโนซาจัดว่ามีความเหมือนกับแมนนี่ปาเกียวอย่างหนึ่ง คือการเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จากการเปิดศึกกับบรรดามวยบู๊จากเม็กซิโก ถึงขั้นได้รับสมญานามว่าเป็น Golden Boy ของฟิลิปปินส์เลยทีเดียว สำหรับปูมหลังของเอสปิโนซานั้น เขาเป็นลูกชายของนักมวยสากลอย่างดิโอ เอสปิโนซา และเริ่มหัดมวยตั้งแต่มีอายุได้เพียงแค่ 7 ขวบเท่านั้น โดยเนื่องจากเอสปิโนซามีส่วนสูงมากถึง 171 เซนติเมตร ทำให้เขากลายเป็นนักมวยที่มีสัดส่วนรูปร่างได้เปรียบนักมวยคนอื่นๆในรุ่นแบนตัมเวทเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เขาค่อยๆทะยานขึ้นมาติดอันดับเป็นนักชกชั้นแนวหน้าของรุ่นนี้อย่างรวดเร็ว กระนั้นเอสปิโนซาก็มีจุดอ่อนสำคัญของตัวเองด้วยเหมือนกัน คือคางที่ไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ ตลอดจน cardio ที่ไม่ค่อยดี ยืนระยะนานๆทีไรเป็นต้องมีปัญหาทุกทีเลย สำหรับแฟนมวยชาวไทยน่าจะจดจำเอสปิโนซาได้ดี จากการเดินทางมาชนะน็อกเขาค้อกาแล็กซี่ถึงบ้านเราในปี 1989 พร้อมคว้าแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBA ไปครองได้สำเร็จ โดยภายหลังเอสปิโนซาก็ได้มีโอกาสคว้าแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ WBC มาครองอีกเส้น พร้อมฝากผลงานให้โลกได้จดจำจากการคว้าชัยชนะเหนือคู่ชกอย่าง แมนูเอล เมดินา อเลฮันโด กอนซาเลส และซีซ่า โซโต อันดับ 6 เจอรี่ พิญญาโรซา ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักมวยชาวฟิลิปปินส์ที่มี IQ มวยดีที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจอรี่ พิญญาโรซา นักชกฝีมือดี ผู้เคยครองแชมป์โลกมาแล้วใน 2 พิกัดน้ำหนัก อย่างซูเปอร์ฟลายเวทและแบนตัมเวท โดยตัวพิญญาโรซานั้นถือกำเนิดในครอบครัวนักมวย และมีศักดิ์เป็นน้องชายแท้ๆ ของอดีตแชมป์โลกชื่อดัง อย่างโดดี้บอยพิญญาโรซา สำหรับเส้นทางอาชีพของพิญญาโรซานั้น ต้องบอกเลยว่าถูกฟ้ากลั่นแกล้งหลายครั้งหลายคราเหลือเกิน โดยหลังจากพลาดท่าแพ้คะแนนแบบน่ากังขา และเสียแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ให้โชอินจู ในปี 1998 พิญญาโรซาก็มักจะพบเหตุให้ต้องแพ้คะแนนให้กับคู่ชกของตัวเองแบบชวนดราม่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้โชอินจูในไฟต์รีแมตช์ แพ้คะแนนแบบสูสีให้มาซาโมริโทคุยาม่าถึง 2 ครั้ง และแพ้คะแนนให้แดเนียลพอนส์เดลิองชนิดที่ผลคะแนนห่างชั้น จนแฟนมวยหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้เลยว่า กรรมการทั้ง 3 คนได้ดูมวยคู่นี้จริง ๆ หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม หลังห่างหายจากการเป็นแชมป์โลกไปนานถึง 9 ปีเต็ม ในที่สุด พิญญาโรซาก็ได้กลับมาผงาดอย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยการชนะน็อกจอห์นนี่กอนซาเลส พร้อมคว้าแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBO มาครอง ทว่าเส้นทางอาชีพหลังจากนั้นของพิญญาโรซาก็ไม่ได้พบกับจุดพีคอีกเลย ต้องยอมจำนนให้ฮวนมานูเอลโลเปสในไฟต์ชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของ WBO ต่อด้วยแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้กับอีริกโมเรล นำมาสู่การแขวนนวมอย่างเป็นทางการของเจ้าตัวในปี 2010 อันดับ 5 เซเฟริโน กาเซีย แม้เวลาจะล่วงเลยมาแล้วหลายทศวรรษ กาเซียก็ยังคงรักษาหน้าประวัติศาสตร์ของตัวเองเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ในฐานะนักมวยชาวฟิลิปปินส์เพียงคนเดียวที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวท และยังเป็นนักมวยชาวฟิลิปปินส์ที่เก็บชัยชนะในกติกามวยสากลอาชีพได้มากที่สุดที่จำนวน 121 ครั้งอีกด้วย เอาจริงๆ ในช่วงแรกนั้น กาเซียซึ่งมีส่วนสูงเพียงแค่ 170 เซนติเมตร สร้างชื่อจากการขึ้นชกในพิกัดเวลเตอร์เวทมาก่อน โดยเขามีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์โลกของรุ่นนี้กับบาร์นี่รอสและเฮนรี่อาร์มสตรอง แต่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้กลับมาทั้งสองครั้งเลย จนภายหลัง กาเซียที่อยู่ในภาวะเลยจุดพีคของตัวเองไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจขยับน้ำหนักขึ้นมาชกในรุ่นมิดเดิลเวทแทนซะเลย ตอนนั้นเองครับที่กาเซียได้สร้างปรากฏการณ์ช็อกโลกขึ้นมา ด้วยการชนะน็อกเฟสอโพสเตอรี่พร้อมคว้าแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทมาครองในปี 1939 ซึ่งถึงแม้กาเซียจะครองแชมป์ได้นานเพียงแค่ 6 เดือน แต่ระหว่างนั้นเขาก็ถือว่ามี big fight ให้แฟนมวยได้จดจำด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือไฟต์รีแมตช์ระหว่างเขากับเฮนรี่อาร์มสตรองที่จบลงด้วยการเสมอกันไปแบบสูสี นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจดจำเกี่ยวกับกาเซียก็คือ การที่เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้คิดค้นเทคนิคการออกหมัด bolo punch ซึ่งภายหลังถูกนำมาใช้จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยยอดมวยชาวคิวบาในตำนาน อย่างคิดกาวิลัน อันดับ 4 โนนิโต โดแน ถือเป็นอีกหนึ่งนักชกที่สร้างสีสันให้กับวงการมวยสากลในฟิลิปปินส์และทั่วโลกเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับโนนิโต โดแน เจ้าของสมญานาม The Filipino Flash ซึ่งมีที่มาจากสปีดหมัดอันรวดเร็วและรุนแรงของเขานั่นเอง สำหรับเส้นทางอาชีพของโดแนต้องบอกเลยว่าเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับนักชกรุ่นหลังที่ต้องการเดินทางตามล่าความฝันจริงๆ เพราะตลอด 20 ปีที่โดแนขึ้นชกมานั้น เขาได้พบกับจุดสูงสุดและต่ำสุดของตัวเองมาแล้วมากมายหลายครั้ง โดยผลงานเด่นๆของเขาก็ได้แก่ การครองแชมป์โลก 4 รุ่น ในพิกัดฟลายเวท แบนตัมเวท ซูเปอร์แบนตัมเวท และเฟเธอร์เวท ทว่าหลังจากสร้างชื่อให้ตัวเองด้วยการปราบนักชกฝีมือดี อย่างวิกดาชิเนียน โมรุติเอ็มทาราเน่ วโลดิเมียร์ไซโดเรนโก เฟอร์นันโด มองเตียว โตชิอากิ นิชิโอกะ และฮอเฮอาเช่ ชีวิตของโดแนก็เริ่มดำดิ่งลงทันที ด้วยการแพ้ให้กับกิเยโม ริกองโด นิโคลัส วอเตอร์ เจสซี่ มักดาเลโน และคาร์ล แฟมตัน ในเวลาอันไล่เลี่ยกัน แต่กระนั้น โดแนก็ยังพอจะเรียกศรัทธากลับมาได้บ้าง ในไฟท์ที่เขาแพ้คะแนนให้กับนาโอยะ อิโนเอะ เพราะว่าในไฟท์นั้น โดแนได้พิสูจน์ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ตัวเขายังมีไฟและความกระหายชัยชนะอยู่เต็มอกจริงๆ และล่าสุดเรื่องราวของโดแนก็พลันพลิกผันอีกครั้ง เมื่อเขาสามารถพลิกล็อกเอาชนะน็อกนอร์ดีนูบาลีไปได้ เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมา พร้อมคว้าตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBC มาครอง ส่งผลให้โดแนได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเอง ในฐานะแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทที่อายุมากที่สุดด้วยวัย 38 ปีทันที อันดับ 3 แฟช อิลอเด้ เป็นอีกหนึ่งยอดมวยที่ชาวฟิลิปปินส์รักและให้ความเคารพเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับ The Filipino Flash ตัวต้นแบบอย่างแฟช อิลอเด้ ที่มีผลงานชิ้นโบแดง คือการครองแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทยาวนานกว่า 7 ปีเต็ม จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักชกที่ดีที่สุดตลอดกาลของรุ่นนี้ไปแล้ว หลังจากเทิร์นโปรตอนมีอายุได้เพียง 16 ปี อิลอเด้ก็สร้างชื่อกับตัวเองอย่างเป็นทางการ จากการพลิกล็อกชนะคะแนนแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างแซนดี้แซนเลอร์ในไฟต์อุ่นเครื่องเมื่อปี 1955 ทำให้แซนเลอร์ตกลงป้องกันแชมป์กับอีลอเด้ในปีต่อมาทันที ทว่าผลกลับกลายเป็นแซนเลอร์เล่นสกปรกตลอดทั้งไฟต์เอาหัวโขกอีลอเด้หลายครั้งหลายคราจนแพ้แตกไปแบบน่าเสียดายในยกที่ 13 นับตั้งแต่แพ้แซนเลอร์ในไฟต์สุดฉาว อีลอเด้ก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทกับแฮโรโกเมส ซึ่งคราวนี้อีลอเด้สามารถทำได้สำเร็จ จัดการเอาชนะน็อกโกเมส พร้อมเริ่มต้นเส้นทางประวัติศาสตร์ของตัวเองอย่างเป็นทางการในปี 1960 อีกสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ระหว่างครองตำแหน่งราชันรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทอยู่นั้น อีลอเด้ได้พยายามขยับน้ำหนักขึ้นไปเปิดศึกกับคาร์ลอส ออติส ราชันของรุ่นไลท์เวทถึง 2 ครั้ง ในปี 1964 และ 1966 แต่ก็จบลงด้วยการที่อีลอเด้ต้องแพ้น็อกกลับมาแบบบอบช้ำทั้ง 2 ครั้งเลย อันดับ 2 ปานโชวิลล่า ด้วยกิตติศัพท์อันยิ่งใหญ่ในฐานะแชมป์โลกมวยสากลคนแรกของฟิลิปปินส์ ส่งผลให้ปันโชวิลล่ามีสถานะประหนึ่งวีรบุรุษของประชาชนชาวปินอย ทว่ากลับเกิดเรื่องน่าเศร้าตามมา เมื่อวิลล่าได้เสียชีวิตลงขณะมีอายุได้เพียง 24 ปี จากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ส่งผลให้เส้นทางอาชีพสุดยอดเยี่ยมของวิลล่ามีอันต้องจบลงกลางคันอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตาม แม้วิลล่าจะโลดแล่นในวงการมวยสากลแค่เพียง 6 ปี แต่เขาก็ได้สร้างสรรค์ผลงานการชกไว้เกือบ 100 ไฟต์ และสร้างความประทับใจให้เหล่าแฟนมวยด้วยสไตล์การชกแบบถึงลูกถึงคน ไม่มีกลัวเกรงอะไรทั้งสิ้น แม้จะมีส่วนสูงเพียงแค่ 154 เซนติเมตร แต่วิลล่าก็ไม่เคยหวั่นเลย เมื่อถึงคราวต้องเผชิญหน้ากับคู่ชกที่ตัวใหญ่กว่ามาก โดยวิลล่าเริ่มมีชื่อเสียงบนแผ่นดินอเมริกา จากการเปิดศึกกับแฟรงกี้เกนาโร เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก ที่ไม่ว่าจะชกกันกี่ครั้ง ก็ล้วนจบลงด้วยชัยชนะของเกนาโรเสมอเลย กระนั้นด้วยฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาของวิลล่า ในที่สุดเขาก็สร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองได้สำเร็จ ด้วยการพลิกล็อกชนะน็อกจิมมี่ไวยอดมวยชาวเวลส์ในปี 1923 พร้อมคว้าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทมาครองสมใจอยาก 3 ปีหลังกลายเป็นแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท วิลล่าก็ได้พบกับเรื่องสุดคาดคิด เมื่อเขามีอาการปวดฟันมาก ถึงขั้นต้องไปถอนฟันออก ในวันที่เขามีกำหนดการชกอุ่นเครื่องกับจิมมี่แม็กลาริน ยอดมวยขวัญใจชาวไอริช แต่แทนที่วิลล่าจะถอนตัวไปพักฟื้น เขากลับเลือกที่จะขึ้นชกกับแม็กลารินต่อไปตามกำหนดการเดิม และกลายเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนไปแบบเอกฉันท์โดยผลกระทบจากการชกมวยทำให้แผลที่เกิดจากการถอนฟันของวิลล่าเกิดการติดเชื้อ จนเขาต้องถอนฟันซี่อื่นๆออกไปด้วย แต่การติดเชื้อก็ไม่ยอมทุเลาลง สาหัสมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดวิลล่าก็เสียชีวิตลงเพียงแค่ 10 วันหลังไฟต์สุดท้ายของเขา อันดับ 1 แมนนี่ ปาเกียว น่าจะได้รับการยอมรับแบบเป็นเอกฉันท์ไปแล้วนะครับ ว่าในบรรดานักมวยสากลชาวฟิลิปปินส์ทั้งหมดนั้น คงไม่มีใครประสบความสำเร็จทั้งในด้านชื่อเสียงและผลงาน มากไปกว่าแมนนี่ ปาเกียวอีกแล้ว โดยนับตั้งแต่เทิร์นโปรในปี 1995 ปาเกียวก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง จากครั้งหนึ่งเป็นมวยการ์ดซ้ายสไตล์เดินหน้าฆ่ามัน ไม่มีเทคนิคเล่ห์เหลี่ยมอะไรมากนัก ก็ค่อยๆพัฒนาสปีดหมัดและสเต็ป footwork เข้ามา จนกลายเป็นยอดมวยตัวอันตราย ที่พร้อมจะสร้างปัญหาให้คู่ชกของตัวเองทุกเมื่อ อีกสิ่งที่การันตีความยิ่งใหญ่ของปาเกียวก็คือ ความจริงที่ว่าเขาคือนักมวยสากลคนแรกและคนเดียว ที่ได้ครองแชมป์โลกมากถึง 8 รุ่น ลากยาวตั้งแต่รุ่นฟลายเวท ซูเปอร์แบนตัมเวท เฟเธอร์เวท ซูเปอร์เฟเธอร์เวท ไลท์เวท ไลท์เวลเตอร์เวท เวลเตอร์เวท และไลท์มิดเดิลเวท โดยตลอดเส้นทางอาชีพกว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมา ปาเกียวเคยมีโอกาสได้เปิดศึกกับยอดมวยดังๆมาแล้วมากมายหลายคนเลย เช่น ฟลอยด์ เมย์เวเทอร์ จูเนียร์ ออสการ์ เดลาโฮยา มาโก อันโตนิโอ บาเรล่า อีริก โมราเลส ฮวน มานูเอล มาเควส ริกกี้ ฮัตตัน มิเกล คอตโต ทิโมธี แบรดลีย์ เอเดรียน โบเนอร์ และคีธ เทอร์แมน ด้วยความที่ปาเกียวชกสนุกถูกใจแฟนมวยทั่วโลก ส่งผลให้เขามีผลงานขึ้นชกเป็นคู่เอกของรายการระดับเพย์เพอร์วิวมากถึง 25 ครั้ง กวาดรายได้ไปแล้วมากกว่า 1.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมชื่อเสียงในวงการมวยสากลของปาเกียว ยังเป็นใบเบิกทางให้เขาได้นั่งตำแหน่งวุฒิสมาชิกของฟิลิปปินส์อีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ